step1 บทที่ 32 คำคม ผู้รู้ในธุรกิจเครือข่ายเห็นพ้องต้องกันว่า ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจขึ้นอยู่กับทัศนคติของสมาชิกที่ต้องการเอาชนะ ความมุ่งมั่น 80% อีก 20% ขึ้นอยู่กับความสามารถและทักษะในการคิดและความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจ คำคมคือประโยคสั้นๆที่เขียนจากประสบการณ์อันยาวนาน ผมได้คัดลอกคำคมของบรรดาปรมาจารย์ทางด้านการพัฒนาความคิดตนเองและผู้ประสบความสำเร็จมาให้ท่านสมาชิกได้ลองพิจารณาเป็นข้อเตือนใจในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ เรียนรู้เหมือนกับว่าท่านจะต้องมีชีวิตอยู่ตลอดไป ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าท่านจะตายในวันพรุ่งนี้ เมื่อคุณยอมรับการเป็นที่สองนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อีก 20 ปีจากวันนี้ท่านจะมีความผิดหวังกับสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ท่านทำลงไป ฉะนั้นจงลงมือทำ กล้าที่จะเดินออกจากชายฝั่งที่ปลอดภัย กางใบออกเพื่อรองรับแรงลม ค้นคว้า ฝัน และทำการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ความล้มเหลวที่ไม่มีความสง่างามชนิดเดียวคือความล้มเหลวที่เกิดจากการไม่ได้ลองลงมือทำ ยิ่งผมมีความต้องการทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งมากเท่าใด มันจะรู้สึกว่าเป็นงานน้อยลงเท่านั้น สิ่งที่เรามองเห็นขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังมองอะไร ผมคิดว่าเราควรปฏิบัติตามกฎกติกาที่ง่ายๆ กฎหนึ่งคือหากเราไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เลวร้ายได้จงเลี่ยง สิ่งที่มีค่าไม่เคยได้มาโดยปราศจากความกระตือรือร้น ความเสี่ยงที่มากกว่าเกิดขึ้นเพราะการผลัดวันประกันพรุ่งมากกว่าการตัดสินใจผิด หากท่านมีความปรารถนาที่จะชนะ ท่านทำสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่ง หากท่านไม่ปรารถนาที่จะชนะท่านแพ้ไปแล้วกว่าครึ่ง ความเจ็บปวดนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทรมานนั้นหลีกเลี่ยงได้ หากท่านจะมีความไม่มั่นใจอะไรสักอย่าง จงมั่นใจในสิ่งที่ท่านคิดว่าคือขีดความสามารถสูงสุดของท่านเอง ความกังวลเหมือนการนั่งเก้าอี้โยก ท่านใช้พลังงานและเวลาจำนวนมาก แต่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย ความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจที่เราคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ใช่จากสิ่งที่เป็นอยู่รอบๆตัวเรา การลงมือทำจะทำลายความเคลือบแคลงใจในสิ่งที่ทฤษฎีไม่สามารถตอบได้ หากคุณคือผู้ที่ไม่เคยกลัว ไม่เคยละอาย ไม่เคยเจ็บปวด หมายความว่าคุณไม่เคยเสี่ยงอะไรเลย จงดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับการปีนภูเขา เราต้องชำเลืองมองยอดเขาเป็นระยะระยะ เพื่อระลึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอ แต่ควรหยุดเพื่อรับรู้และชื่นชมทิวทัศน์ที่สวยงามจากมุมมองที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนที่ไม่สำเร็จคือคนที่ไม่ได้ทำ ถ้าทำแล้วไม่มีไม่สำเร็จ ท่านสามารถเป็นคนที่ต้องการจะเป็น ทำทุกสิ่งที่ต้องการจะทำ หากท่านไม่ละทิ้งความต้องการด้วยเหตุผลเดียวที่ชัดเจน ไม่เคยสายเกินไปในการที่จะเป็นคนที่ท่านควรจะเป็น การมีความเชื่อในบางสิ่งแต่ไม่ดำเนินชีวิตตามนั้นถือเป็นความไม่ซื่อสัตย์ ผู้ที่กล้าเสี่ยงที่จะไปไกลเกินไปเท่านั้นที่จะสามารถค้นพบว่าเขาจะสามารถไปไกลได้เท่าใด การเตรียมตัวพร้อมรับโอกาสแล้วไม่มีโอกาสนั้นดีกว่าการมีโอกาสแต่ไม่ได้เตรียมตัว จุดหมายไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอกาสแต่ขึ้นอยู่กับการเลือกไม่ใช่สิ่งที่จะรอคอยแต่เป็นสิ่งที่ต้องกระทำให้สำเร็จ คงไม่มีใครข้ามมหาสมุทรได้สำเร็จหากเขาสามารถลงจากเรือขณะมีพายุ บอกฉันแล้วฉันจะลืม สอนฉันแล้วฉันจะจำ ให้ฉันได้มีส่วนร่วมแล้วฉันจะเรียนรู้ ในการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์เราต้องขจัดความกลัวที่จะตัดสินใจผิด ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาไกลสักเพียงใดหากเป็นทางที่ผิดจงหันหลังกลับ ฉันพบว่าความใจเย็นมิใช่อยู่ที่ความสามารถในการรอคอย หากอยู่ที่ความสามารถที่จะมีทัศนคติที่ดีขณะรอ ผู้ที่มีความสุขนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับสถานภาพ หากขึ้นอยู่กับทัศนคติ สิ่งที่สำคัญในการมีความสุขในชีวิตนี้คือการมีอะไรทำ มีอะไรที่จะรัก และมีอะไรที่จะหวัง ความรักมิใช่การมองตาซึ่งกันและกัน หากเป็นการมองไปข้างนอกในทิศทางเดียวกัน เป้าหมาย หาพนักงานเรียงสินค้าที่มีเป้าหมายฉันหนึ่งคน และฉันจะทำให้เขาเป็นคนที่ถูกบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ และหาคนที่ไม่มีเป้าหมายให้ฉันหนึ่งคน แล้วฉันจะทำให้เขาเป็นพนักงานเรียงสินค้า เริ่มจากการพูดกับตัวเองว่าเราต้องการเป็นอะไรและลงมือกระทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ผมสามารถสอนคนให้ได้รับสิ่งที่เขาต้องการในชีวิต แต่ปัญหาคือผมไม่สามารถหาคนที่ทราบว่าเขาต้องการอะไร การบังคับตนเองเป็นสะพานระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จ การระบุเป้าหมายโดยการเขียนเป็นวิธีเปลี่ยนความหวังเป็นความต้องการ เปลี่ยนความไม่ได้เป็นได้ เปลี่ยนฝันเป็นแผนงาน เปลี่ยนแผนงานเป็นความจริง อย่าเพียงแต่คิด เขียนมันไว้ด้วยหมึก ข้อแตกต่างระหว่างเป้าหมายและความฝันไม่มีอะไรมากไปกว่าการกระทำ การกระทำเราต้องไม่รับผิดชอบเพียงแต่ในสิ่งที่เราทำ แต่ต้องรวมถึงสิ่งที่เราไม่ได้ทำด้วย ศิลปะของชีวิตคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง การประสบความสำเร็จเป็นขั้นตอนการเดินทางไม่ใช่จุดหมาย การกระทำมีความสำคัญกว่าผลลัพธ์ ทีละนิดทีละนิดเราสามารถไปได้ไกล บางทีเราชนะและบางทีเราได้เรียนรู้ เราต้องเดินไปให้ไกลกว่าทฤษฎีออกนอกทางประจำและเล่าเรื่องราวการเดินทางของเราให้แก่ชาวโลก ความผิดพลาดเป็นบทเรียนสู่ความสำเร็จ ทุกๆอย่างสร้างขึ้นมาสองครั้ง ครั้งแรกในความคิด ครั้งที่สองในการปฏิบัติ การประสบความสำเร็จคือการลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ซึ่งมีจำนวนมากกว่าจำนวนครั้งที่ท่านล้มเพียงครั้งเดียว สิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่กับสิ่งท่านรู้ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ได้ทำลงไปกับสิ่งที่ท่านรู้ ความสำเร็จคือการประสบความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่เลิกล้มความตั้งใจ โลกนี้เต็มไปด้วยคนช่างฝัน มีคนน้อยเกินไปที่กำลังเดินหน้าและลงมือทำฝันของเขาให้เป็นรูปธรรม ความคิดของคนกำหนดว่าเขาต้องการอะไร แต่การกระทำของเขาเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะได้อะไร การประสบความสำเร็จนั้นเกี่ยวข้องกับการกระทำ ผู้ประสบความสำเร็จ คือผู้ที่เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เขาอาจพลั้งพลาดแต่เขาไม่เลิก การกระทำเท่านั้นที่นำไปสู่ความสำเร็จ การกระทำทำให้เกิดผลความรู้เป็นเพียงอำนาจที่สงบนิ่ง จนกว่าจะอยู่ในมือของผู้ที่รู้จักวิธีที่จะนำมันมาใช้ให้เกิดเป็นผลจากการกระทำ เราคือสิ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ความสมบูรณ์ไม่ใช่การกระทำแต่เป็นนิสัย ความรู้น้อยที่ถูกนำไปใช้มีค่ามากกว่าความรู้มากที่สงบนิ่ง ผู้ประสบความสำเร็จมองเห็นโอกาสในเสี้ยววินาที ตัดสินใจได้รวดเร็วและลงมือด้วยการกระทำทันที ลองปฏิบัติดูและท่านจะสามารถทำฝันให้เป็นจริง แผนงานที่ดีกระทำเดี๋ยวนี้ดีกว่าแผนงานที่วิเศษสุดกระทำอาทิตย์หน้าอย่างมากมาย สิ่งที่ยิ่งใหญ่มิได้เกิดจากการกระทำโดยไม่ได้นึกคิด แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆน้อยๆนำมารวมกัน ความอิ่มเอิบใจในชีวิตคือการทำในสิ่งที่ผู้อื่นบอกว่าท่านทำไม่สำเร็จ การลุกขึ้นจุดเทียนนั้นดีกว่าการนั่งบ่นอยู่ในความมืด หลายปีในธุรกิจเครือข่ายฉันเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถทำให้คนรักเราได้ แต่เราสามารถทำตัวให้เป็นที่รัก ฉันเรียนรู้ว่าเราใช้เวลาเป็นปีที่จะให้คนไว้ใจ และใช้เวลาวินาทีเดียวที่จะทำลายมัน ฉันเรียนรู้ว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเรามีอะไรในชีวิตของเรา แต่เรามีใครในชีวิต ฉันเรียนรู้ว่าเราสามารถกระทำการในชั่วพริบตาที่จะทำให้เราเสียใจไปตลอดชีวิต ฉันเรียนรู้ว่าเราควรพูดจากับคนที่เรารักด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน เพราะมันอาจเป็นการพูดครั้งสุดท้าย ฉันเรียนรู้ว่าเรายังไปได้อีกไกลหลังจากเรารู้สึกว่าเราไปไม่ได้แล้ว ฉันเรียนรู้ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จคือผู้ที่ทำในสิ่งที่ต้องทำไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ฉันเรียนรู้ว่าประกาศนียบัตรบนผนังมิได้ทำให้เจ้าของเป็นคนสมบูรณ์ ฉันเรียนรู้ว่าเราสามารถมองสิ่งเดียวกันแต่มองเห็นในสิ่งที่ตรงกันข้าม ฉันเรียนรู้ว่าไม่ว่าเพื่อนจะดีขนาดไหน เขาจะทำให้เราเสียใจในบางโอกาส และเรามีหน้าที่ที่จะให้อภัย ฉันเรียนรู้ว่าบางทีการที่ผู้อื่นยกโทษให้เรานั้นยังไม่พอ เราต้องเรียนรู้ที่จะยกโทษให้ตัวเอง และฉันเรียนรู้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงคำคำหนึ่งเท่านั้น มันมากับความเจ็บปวด ความท้อถอย และความดูหมิ่นดูแคลน มันมากับความเครียด ความไม่เข้าใจ ซึ่งเราพยายามหลีกเลี่ยงให้ไกล ในการพิสูจน์ความเชื่อเราต้องเสี่ยงกับความล้มเหลว ในการสร้างความเชื่อมั่น เราต้องกล้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ในการประสบความสำเร็จเราต้องกล้าเสี่ยง ในการที่เราจะมองข้ามขอบฟ้าเราต้องกางปีก ในการเป็นคนดีที่สุดเราต้องเอื้อมให้ไกลกว่าจะเอื้อมถึง ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นครู มันหล่อหลอมขัดเกลาเพื่อสักวันเราจะส่องแสง การประสบความล้มเหลวไม่ใช่ตัวกำหนดจุดหมายปลายทาง หากแต่เป็นก้าวถัดไปและก้าวถัดไปที่เราดำเนินหลังประสบความล้มเหลวต่างหาก จะเป็นสิ่งที่เราได้เล่าเกี่ยวกับชีวิตการต่อสู้ของเรา นิสัยที่บั่นทอนที่สุดคือความกังวล ความสุขที่สุดคือการให้ การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเสียความเคารพตนเอง งานที่อิ่มใจที่สุดคือการช่วยเหลือผู้อื่น นิสัยที่น่าเกลียดที่สุดคือความเห็นแก่ตัว ธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือความหนุ่มสาว การฟันฝ่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือความกลัว ยานอนหลับที่มีพลังที่สุดคือความสงบทางใจ โรคแห่งความล้มเหลวที่อันตรายที่สุดคือการแก้ตัว พลังที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือความรัก คอมพิวเตอร์ที่มีพลังที่สุดคือสมอง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความหวัง อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดคือลิ้น คำที่มีพลังสูงสุดคือฉันทำได้ สมบัติที่มีค่ามากที่สุดคือความเชื่อมั่น อารมณ์ที่ไม่มีประโยชน์คือการสมเพชตนเอง อาภรณ์ที่สวยที่สุดคือรอยยิ้ม ในโลกใบนี้คุณอาจเป็นเพียงบุคคลบุคคลหนึ่ง แต่สำหรับบุคคลหนึ่งคุณอาจเป็นโลกทั้งโลกของเขา ขออย่าเป็นกังวลในทุกทนที่ตนผ่าน เป็นเพียงประสบการณ์คือวันวานที่ผ่านไป วันนี้ยังมีอยู่ในเช้าตรู่ได้สู้ใหม่ รอยยิ้มพริ้มละไมกำลังใจมีให้กัน